หนึ่งสิ่งที่ทำให้คุณเป็นผู้ทำอะไรก็สำเร็จ คลิปนี้ครูพินจะมาแบ่งปัน คนที่ทำอะไรมักจะสำเร็จ เพราะเขามีสิ่งนี้อยู่ในตัว สิ่งนั้นก็คือความกตัญญูกตเวที คำว่ากตัญญูก็หมายถึงการสำนึกรู้คุณ เช่น บิดามารดาครูบาอาจารย์หรือแม้กระทั่งแม่ค้าหมูปิ้งหน้าโรงเรียน ก็ ทำให้คุณเป็นผู้มีพระคุณกับเราได้ทั้งนั้นค่ะ กตเวทีก็คือการตอบแทนบุญคุณ เมื่อไหร่ที่เรามีข้อนี้อยู่ในตัว คนสำเร็จทุกคน ที่เขาสำเร็จระยะยาวยั่งยืนก็เพราะเขามีความสำนึกรู้คุณ มีความกตัญญูอยู่ในตัว นะคะครูพินก็มีผลลัพธ์มีประสบการณ์ของตัวเองเช่นกัน เมื่อไหร่ที่เรามีข้อนี้อยู่ในตัวของเรา รับรองนะคะ คุณจะเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จ ไม่ว่าจะสำนึกรู้คุณกลับไปตอบแทนบุญคุณ คนที่เคยช่วยเหลือเรา ถ้าเรามีความรู้สึกตรงนี้อยู่ในตัว มันจะเป็นคุณธรรมที่มันมีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว เมื่อไหร่ที่เราขาดคุณธรรมข้อนี้ ส่วนมากก็มักจะทำอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จ ถึงจะสำเร็จก็รุ่มรุ่มดอนดอนก็จะไม่ยั่งยืน ก็จะต้องมีอันเป็นไปมีอันตกอับ นะคะ แต่คนที่เขาสำเร็จระยะยาวสำเร็จอย่างยั่งยืนสำเร็จทำอะไรก็สำเร็จ เพราะเขามีข้อนี้ มีคุณธรรมข้อนี้อยู่ในตัวนะคะ อยากจะทำอะไรก็สำเร็จยึดถือคุณธรรมข้อนี้ไว้ด้วยนะคะ กลับไปตอบแทนสำนึกรู้คุณ ท่านบ่อยๆนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่สำเร็จได้อย่างยั่งยืนแน่นอนนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ครูพินหมูปิ้งสอนการทำออนไลน์หรือที่ YouTube ครูพินหมูปิ้งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ